นี่ครับเป็นตอนซ่อนหลายครับพี่น้องปในเวลาเพิ่นมากินหัวอาหารนะครับเพิ่นเพิ่นก็จะไปแบบนี้ครับไปซ่าๆนะครับ แต่ก็บ่ย้านพร้อมนะครับนะครับ นี่ครับหัวอาหารทำงานพอดี ปาดหลายคักหลายเนี่ยครับพี่น้อง แต่สวรรค์หลายครับ นี่ครับหัวอาหารทำงานเพิ่นก็จะไปรวมกันแบบนี้แล้วครับพี่น้องนี่ครับ ปาดครับพี่น้องพวกหัวอาหารทำงานเบิ่งนะครับเพิ่น เพิ่นเข้าไปรวมกัน หลายคักหลายเนี่ยครับพี่น้อง สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องๆสวัสดีท่านผู้ชมครับ มื้อนี้น้อยโคกกลางกะพาพี่ๆน้องๆนะครับมาชมบรรยากาศฟาร์มปลาครับพี่น้องนะครับ ก็จะเป็นปลาทับทิมครับนี่เป็นแม่พันธุ์ครับบ่อนี่ นี่ครับพี่น้อง เพิ่นก็จะเลี้ยงในคำครับแม่พันธุ์ปลาทับทิม นี่ครับบ่อหนึ่งทั้งคนอีกบ่อหนึ่งนะครับก็จะตัวประมาณโลกว่าๆครับพี่น้อง ก็มีอยู่สามบ่อครับอยู่นี่ สามบ่อนะครับสำหรับแม่พันธุ์ปลาทับทิมนะครับ พาชมบรรยากาศฟาร์มปลาครับพี่น้องมื้อนี้ ระบบน้ำเพิ่นก็จะเป็นแบบนี้ครับพี่น้องนี่ครับ เป็นน้ำวนเลยครับ ตัวนี้ก็จะปล่อยออกจากบ่อแม่ปลานะครับสำหรับระบบน้ำเพิ่นนะครับ ปล่อยออกเป็นน้ำแล้วก็ไปลงบ่อใหม่ต่อไปนะครับนี่ บ่อนี้น่าจะยังทันได้เลี้ยงครับบ่อนี้กำลังปล่อยน้ำเขาครับบ่อนี้ เพิ่นยังทันได้จับมานะครับแม่พันธุ์นะครับ หน้าร้อนเพิ่นก็จะออกไปครับพี่น้อง ออกไปข้างนอกแล้วก็เปิดแบบนี้ครับเปิดให้อากาศเข้าครับหน้าร้อน ถ้าเป็นหน้าหนาวก็จะปิดลงเลยครับนี่ เป็นค้ำปิดไว้นะครับครับแม่ปลาทับทิมนะครับ มีแต่ตัวใหญ่ครับพี่น้องครับ เห็นมั้ยเนาะครับอยู่ในนี้มืดครับนะครับ ครับมีแต่ตัวใหญ่เลยครับพี่น้อง น้ำก็จะขุ่นจักหน่อยครับ พาพี่พาน้องมาชมบรรยากาศครับเป็นตาสวรรค์ไรครับพี่น้องปลาเพิ่น ตัวนี้จะเป็นแม่พันธุ์นะครับตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นที่ว่าเพิ่นให้หัวอาหารครับตรงนี้ แล้วก็จะให้ฝั่งนั้นพร้อมครับอยู่ฝั่งทางนั้นครับก็จะให้หัวอาหารเพื่อนครับ เพิ่นก็จะอยู่สองฝั่งครับช่วงกลางก็จะปล่อยเพิ่นแบบว่าเพิ่นว่ายข้ามไปข้ามมาได้ครับนี่สำหรับบ่อเพิ่นนี่ก็ประมาณสิบเมตรครับพี่น้องนี่ความกว้างนะครับสิบเมตร ความกว้างสิบเมตรความยาวก็สิอยู่ประมาณ เกือบ ห้าสิบสี่สิบห้าสิบเมตรได้อยู่ครับพี่น้อง นะครับนี่ก็โตงามครับพี่น้องครับ ตรงนี้เป็นแม่พันธุ์ปลาทับทิมนะครับสำหรับอยู่นี่นะครับมันจะเลี้ยง จะมีแม่พันธุ์ปลาทับทิมแล้วก็ ปลานิลขาวธรรมดาครับ ถ้าเป็นพวกปลากระพงหรือว่าปลาอย่างอื่นมันก็จะซื้อลูกพันธุ์มาจากหมู่อื่นครับพี่น้อง น้ำก็จะขุ่นจักหน่อยนะครับไม่ค่อยเห็นครับ ครับถ้าตัวใหญ่งามครับพี่น้องอยู่ในครับนี่ก็บ่ค่อยเห็นมาเลยนะครับพี่น้องมันมืดแล้วก็จะเสียงดังจักหน่อยครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมบรรยากาศนะครับบรรยากาศฟาร์มปลาครับพี่น้อง นะครับ ในบริเวณบ่อปลาตัวนี้เป็นปลาทับทิมครับพี่น้อง อยู่ไกลจักหน่อยเห็นมันเนาะครับนี่ ตัวนี้ก็อยู่ในคำครับเป็นลูกปลาทับทิมนะครับ นะครับชมบรรยากาศนำกันครับพี่น้อง โอ้ตัวนั้นมันปลาอย่างเนาะครับมันเป็นให้หัวอาหารพอดีครับพี่น้องนี่ บ่อใหญ่ครับบ่อนี่ นี่ครับบ่อใหญ่เลยหัวอาหารก็จะให้เป็นออโต้ครับสำหรับบ่อใหญ่ๆนะครับ นี่ครับ ย้อนแสงจักหน่อยครับจะบ่ปานใด หลายคักหลายเนี่ยครับพี่น้องปลาเพิ่น นะครับ ก็จะแบบนี้ครับให้เป็นเวลาแล้วก็หยุดนะครับ ให้หัวนี้แล้วก็ให้อีกหัวหนึ่งนะครับเพิ่นก็จะเฮ็ด หม่องให้หัวอาหารอยู่สี่หม่องครับสำหรับบ่อนี้นะครับ นะครับ ก็เป็นบ่อปลานิลครับพี่น้องใหญ่แล้วครับ เดี๋ยวก็ไปติดตามรับชมต่อครับว่าไปเรื่อยๆครับชมบรรยากาศนำกันครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมจะพาไปครับมื้อนี้ก็ บ่ได้เฮ็ดงานครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องตัวนี้ก็เป็นบ่อปลานิลเกินครับพี่น้อง ตัวนี้ก็บ่อใหญ่นะครับนี่ ครับ เห็นบ่เนาะครับ ครับ ปลานิลครับบ่แม่นน้อยๆตันนะครับนี่ ครับเพิ่นมากินหัวอาหารตัวนี้ก็จะมีหนึ่งนะครับ เป็นให้หัวอาหารมันครับนี่ หนึ่งหัวสองหัวนะครับพี่น้อง นี่ครับตัวหนึ่งสามหัวสี่หัวครับตรงนี้ครับ เป็นมองให้หัวอาหารสี่หัวเลยครับอยู่นี่ บ่อใหญ่ครับบ่อนี่ นี่ครับปลานิลขาวครับพี่น้องตรงนี้ครับ ปลานิลขาวนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น เลยไปหันนะครับเป็นแผงโซลาร์เซลล์ครับพี่น้อง บ้านนี้เพิ่นก็ทันสมัยนะครับคือบ่ให้พื้นที่ว่างนะครับ ในน้ำนี่ก็จะเฮ็ดเป็นแผงโซลาร์เซลล์ครับ ลอยน้ำเลยครับแผงโซลาร์เซลล์ลอยน้ำเลย ใหญ่นะครับนี่ในนี่ก็ประมาณผมว่าบ่ต่ำกว่าห้าไร่นะครับถ้าแผงโซลาร์เซลล์นะครับ นี่ครับ ประมาณห้าไร่ได้ดอกครับแผงโซลาร์เซลล์เพิ่น ครับพี่น้อง ทันสมัยครับบ้านนี้ นะครับ ปลานิลขาวครับเป็นตอนซ้อนหลายครับพี่น้อง ตัวนี้เป็นปลาไหนครับพี่น้อง โอ้ตื่นครับผมบอกเทีเดียวมันตื่นเลย ครับ ตัวนี้เป็นปลาไหนครับ ครับหลายครับตัวนี้น้ำก็จะขุ่นจักหน่อยครับบ่อบ่ใหญ่ครับพี่น้องประมาณ สามงานสี่งานนะครับนี่ครับพี่น้อง เพิ่นให้หัวอาหารพอดีนะครับปลาไหนเพิ่นจะซ่าๆครับพี่น้อง นี่ครับเห็นบ่ครับเพิ่นกินหัวอาหารครับ จุ่มกันอยู่นะครับเป็นตามซ้อนหลายครับ จะบ่คือพวกปลานิลปลากระพงนะครับ เพิ่นจะเพิ่นจะบ่ค่อยย่านคนครับปลาไหน นะครับพี่น้อง บ่อนี่นะครับบ้านนี้ก็ เก็ดบ่หลายคือบ้านเฮาเด้อครับปลาไหนนี่เก็ดหน่อยๆนึงครับนี่ นี่ครับปลาไหนถุงเหลืองนะครับปลาไหนเหลืองนะครับ ตอนซ้อนหลายครับพี่น้องมึงนะครับ นี่ครับเป็นตอนซ้อนหลายครับพี่น้องปในเวลาเพิ่นมากินหัวอาหารนะครับเพิ่นเพิ่นก็จะไปแบบนี้ครับไปซ่าๆนะครับ แต่ก็บ่ย้านพร้อมนะครับนะครับ นี่ครับหัวอาหารทำงานพอดี ปาดหลายคักหลายเนี่ยครับพี่น้อง สะสอนหลายครับ นี่ครับหัวอาหารทำงานเพิ่นก็จะไปรวมกันแบบนี้แล้วครับพี่น้องนี่ครับ ปาดครับพี่น้องพวกหัวอาหารทำงานเบิ่งนะครับ เพิ่นเข้าไปรวมกัน หลายคักหลายเนี่ยครับพี่น้อง โตละประมาณโลกว่าๆนะครับนี่ ช่วงเพิ่นใหญ่นี่โตหนึงบางโตนี่ ห้าโลถึงสิบห้าโลได้นะครับนี่ปลาไหนนะครับนี่ครับ ตะสวรรค์หลายครับพี่น้องบ่ปลาไหนครับ โอ้พ่อพ่อบ่าวอีสานพอดีครับพี่น้องนี่ครับ บ่าวอีสานมาเห็นอย่างน้อมื้อนี้เนาะ นี่ครับพี่น้องบ่อปลาเพิ่น บรรยากาศบ่อปลา โอ้หม้องนี้เป็นหม่องอีหยังนี่ บ่าวอีสาน สวัสดีครับ โอ้มืดจังหน่อยเนาะย้อนแสง กาแฟบ่เอ้าหม่องกินกาแฟบ่นี่ โอ้ยพอดีกินกาแฟน้ำบ่าวอีสานครับพี่น้องเฮ้ยพาพี่พาน้องชมมึงดูห้องกินกาแฟบ่าวอีสาน โอ้เพิ่นเป็นตู้คอนเทนเนอร์เพิ่นจะเตรียมไว้เบิดบ่เอาเปิดไฟบ่ได้บ่
เปิดได้เปิดตรงไหนบุ
คือมืดแท้
เอาไปเปิดแล้ว
มันมืดจังหน่อยบ่ได้เปิดไฟ โอ้มีฮอดน้ำปิ้งขนมปัง
นี่มันเหรอ
พัดลม
พัดลมเตาอุ่น
เตาอุ่นเพิ่นเตรียมเบิดครับพี่น้องกาแฟกาแฟครับบ่าวอีสานเพิ่นมาเฮ็ดหยังบ่าวอีสานมื้อนี้
มันมีไฟนกครับ
โอ้มาไล่นกเพราะว่าหยุดนะครับเป็นวันหยุด
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามาใกล้ไหม
แต่เพิ่นบ่ได้หยุดดอกมาไล่นกว่าหั่น โอ้มีตู้เย็นมีไมโครเวฟอย่างดีเนาะบ่าวอีสานเนาะ นี่ครับเป็นห้องน้อยๆคล้ายๆเถียงนาบ้านเฮาล่ะครับแต่เพิ่นจะเฮ็ดดีจักหน่อยบ้านเนี่ย เดินไฟเดินหยังเรียบร้อยครับมีตู้เย็นมีของกิน มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมาชมบรรยากาศฟาร์มปลาครับพี่น้องก็พอดีมาพ้อบ่าวอีสานครับเพิ่น มาเฮ็ดงานวันหยุดนะครับไล่นกครับพี่น้อง ก็
บอบอ
เฝ้าบ่อนะครับก็งานสำบายครับมื้อนี้ แต่ว่าก็จะบ่มีตลอดเนาะมีแต่ช่วงเนาะว่านกหลายๆเพิ่นใหญ่มาไล่มาเฝ้านะครับพี่น้อง ก็ประมาณนี้ครับการทำงานของแรงงานไทยเฮานะครับก็บ่แม่นว่าจะ
หนักไม่เบา
มีหนักมีเบาหรอกครับบ่แม่นว่ามีหนักอย่างเดียวนะครับก็คือนี่ก็เป็นวันหยุดก็มาเฮ็ด เฮ็ดผู้เดียวเลยบ่มื้อนี้
เดี๋ยวอีกหน่อยก็มีคนมา
อ๋ออีกหน่อยนึงมีคนจะเปลี่ยนแบ่งกันคนละเครื่องมือครับพี่น้องก็แบ่งกันนะครับงานสบายครับพี่น้องเฮ็ดกันนะครับ แต่สำหรับคลิปนี้ผมก็จะขอจบเพียงแค่นี้ครับ กับผมมีอย่างหลายครับพาพี่พี่น้องมารับชมบรรยากาศฟาร์มปลาครับพี่น้องครับ น้อยโคกกลางก็ขอขอบพระคุณหลายๆครับสำหรับพี่ๆน้องๆนะครับและท่านผู้ชมครับผม ที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้น้อยโคกกลางคือเก่านะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่ๆน้องๆนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผม ครับสวัสดีครับครับคลิปหน้าพบกันไหมครับผม ครับหัวอาหารออโต้เพิ่นให้พอดีครับบ่าวอีสาน เสียงก็จะดังจักหน่อยครับพี่น้องออโต้เพิ่นให้หัวอาหารครับ
เบิ่งเบิ่งครับ ไปเปิดประมาณ ประมาณเก้าโมงฮอดบ่ายบ่ายสองนี่แล้วมันก็สิตัดของมันเองเลย